สวัสดีครับภูผา อายิ้มหน่อยครับ ภูผานั่งทำอะไรครับผม ภูผา ภูผายิ้มหน่อย จริงจริงจริง
ใจ
จริงจริงจริง จริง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  อายิ้มหน่อยใช่ ใช่ อายิ้มมากมากจริงจริงจริง จริงจริงจริงเออ ภูผาภูผาภูผา จริงจริง
อืมหัวเราะเองว่า
จริงจริงจริงเออ
หัวเราะเองว่าล่ะหัวเราะพาคินทีเอลบ่
ดีครับผมพากินครับผม เอ๊ะ อาพากินยิ้มเก่งจังเลย เอ๊ะ เจ๊ เฮ้ยน่ารักครับ พาคินนั่งทำอะไรครับนั่งเล่นตุ๊กตาเหรอฮะ นั่งเล่นอะไรครับฮะ อายิ้มให้แม่หน่อยเร็วอายิ้มหน่อยเอ๊ะ อายิ้มหน่อย อายิ้มหน่อย เอออารมณ์ดีนะครับ จะเอ๊ะ อะหัวเราะหน่อย อะหัวเราะหน่อย หัวเราะดังๆหน่อย เอ๊ะ เอาหัวเราะดังๆให้แม่ฟังหน่อย พาคิน
ถ่ายรูป
พาคินครับ จ๊ะเอ๋
ลงไปคนคนใดเขาเห็น
เอาหัวเราะหน่อย เอาหัวเราะดังๆหน่อย เอ๋ สวัสดีครับน้องภูมิน อาภูมินยิ้มหน่อยเร็วจ๊ะเอ๋ เอ๊น่ารักอ่ะ เอ๊ะจริงจริงจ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 ๊ะ ภูมิน ภูมินครับ จึงจึงจึงอะปงปะลงปะลงปง ปงปงปะลงปง ปงปงปะลงปง อะปงปะลงปะลงปง ปงปงปะลงปง อะยิ้มหน่อย อะยิ้มหน่อย อะยิ้มหน่อยครับอะยิ้มหน่อยครับ เอาไม่เอาให้อ่ะอ่ะไม่เอาให้อ่ะกอดกอดเอา กอดเอา จะเอ๊ะ อ้า